เห็น rebound ขึ้นมาแบบนี้ แต่ว่าสถานการณ์ทางการเมืองก็ยังไม่คลี่คลายนะคะคงจะต้องรอทางด้านของการตัดสินตามกระบวนการยุติธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นภาพรวมของตลาดหุ้นก็คงจะต้องมาดูปัจจัยการเมืองภายในประเทศนี่แหละค่ะเป็นหลัก แต่ว่าแนวโน้มจะไปทางไหนดี จะลงหรือว่าจะขึ้นต่อนะคะเดี๋ยวต้องไปคุยกับนักวิเคราะห์กันค่ะ
อืมอืม ครับไปคุยพร้อมกันนะฮะกับคุณประกิต
ค่ะ
สิริวัฒนเกตุนะครับผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบล.เอเชียพลัสอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณประกิตคะดูภาพตลาดหุ้นไทยทะยานขึ้นมายืนอยู่เหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้เมื่อช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมา อันนี้ไว้วางใจได้หรือยังคะ
คือคงวางใจไม่ได้นะครับเพราะว่าที่ปรับเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันเป็นในช่วงท้ายของช่วงเช้า
ค่ะ
ครับ
หลังจากที่เริ่มจุดพลุด้วยการมีกระแสว่านายกรัฐมนตรีจะมีการแถลงข่าวด่วนนะครับ
ค่ะ
อืม
สุดท้ายก็มีการแถลงข่าวด่วนแต่ว่าโดยเนื้อหาสาระสำคัญเนี่ยมัน ไปอยู่ตรงตอนตลาดปิดไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าตลาดก็ปรับเพิ่มขึ้นไปก่อนก่อนที่สาระสำคัญมันกำลังจะออกมานะครับซึ่งซึ่งโดยรวมเนี่ยเท่าที่ฟังจากที่นายกแถลงเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าทำให้คนตลาดเนี่ยคนในตลาดค่อนข้างผิดหวังซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ดังนั้นบ่ายนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่ตลาดอาจจะปรับตัวลดลงมาได้อาจจะมีการเทสสัก หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับแต่ไม่น่าจะลงไปมากกว่านั้นเพราะว่า
อืม
โดยรวมเนี่ยผมเชื่อว่าการที่นายกรัฐมนตรีออกมาแถลงเนี่ย มองได้อยู่สองมุมนะครับมุมแรกเนี่ยมองไปในค่อนข้างเป็นในเชิงบวกนะครับเพราะว่าถ้าถ้าถ้าจะลุยแบบสุดโต่งจริงยังไงก็ดันเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นต้องแถลง
ครับ อืมอืม ครับ
แต่การที่แถลงออกมาแล้วก็ ฝากให้วุฒิสภาพิจารณาให้ดีแล้วสภาล่างเนี่ยพร้อมที่จะ เชื่อว่าสภาล่างเนี่ยนะครับหรือสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเชื่อจะพร้อมที่จะรับรับมติของวุฒิสภานะครับก็คือจะเห็นชอบด้วยกันนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเป็นสัญญาณที่ดีนะ
อืม
ค่ะ
ถือว่าเป็นการหาทางลงได้
ครับ อืมอืม
มองในมุมหนึ่งคือหาทางลงได้ถ้าคิดจะลงต้องพูดแบบนี้
ครับ
อืม
หรือในกรณีที่สองคืออาจจะมีความมั่นใจมากว่าสุดท้ายอยู่แล้วยังไงวุฒิสภาก็ต้องรับในการพิจารณาแล้วก็ลุยผ่านวาระสามนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการ
อืม
ปล่อยน้ำหนักเนี่ยให้ไปลงที่วุฒิสภาไม่ได้มาอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎรฝ่ายเดียวเพราะฉะนั้นการโดนโจมตีเนี่ยก็อาจจะไปมุ่งเข้าไปที่วุฒิสภาไม่ใช่มาโจมตีที่รัฐบาลอย่างนี้เป็นต้นก็ได้สามารถมองได้สองมุมแต่
ครับ อืม
ค่ะ
ผมว่ามุมที่หนึ่งเนี่ยมันน่าคิดเพราะว่าถ้าคิดลุยสุดโต่งจริงไม่น่าจะออกมาแถลงนะครับ
อืม ครับเพราะฉะนั้นดูแล้วเป็นปัจจัยบวกแล้วก็ไม่น่าจะทำให้หลุด
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย จุดอย่างเมื่อวานนี้ใช่ไหม
คือคือเราก็ต้องติดตามดู ท่าทีของกลุ่มผู้ต่อต้าน
ครับ
ว่าจะยังไงนะครับอันนี้อย่างแรกนะครับที่ต้องติดตามกลุ่มผู้ต่อต้านจะคิดยังไง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ากลุ่มผู้ต่อต้านอาจจะคิดก็ได้ว่าสุดท้ายก็ฝากไว้ที่วุฒิสภาอยู่ดี
อืม
วุฒิสภาจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้นะครับซึ่งนั่นหมายความว่าเราก็ต้องไปติดตามท่าทีของวุฒิสภาที่จะ เปิดประชุมเนี่ยในวันที่สิบเอ็ด
ค่ะ
ครับ
สิบเอ็ด นี้จะเอาเรื่องเข้ามาพิจารณาเนี่ยวันที่สิบเอ็ดนี้นะครับก็
อืม
ค่ะ
ต้องติดตามดูกันอีกทีอยู่ดีนั่นเองพูดง่ายคือเราต้องติดตามอยู่สองเรื่องคือท่าทีของผู้ชุมนุมของผู้ต่อต้านแล้วก็การพิจารณาของวุฒิสภานะครับแต่
ค่ะ
อืม
อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าสังเกตให้ดีเนี่ยก่อนหน้านี้ผมจะมีความเป็นกังวลไปอย่างสูงถ้าเราไปดูรูปโฟลที่กระบวนการในการนั่งในเรื่องของกระบวนการของกฎหมายนิรโทษเนี่ยจะเห็นได้ว่ารูปที่ได้เอามาส่งให้ก่อนหน้านี้นะครับในโฟลชาร์ตเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ครับ
ว่าหลังจากที่มีการพิจารณาสามวาระรวดจากทางสภาราษฎรเนี่ย
อือฮึ
เมื่อไปถึงวุฒิสภาเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดสามเคสเคสแรกคือไม่เห็นชอบ
ครับ
ไม่เห็นชอบตกไปเลยตั้งแต่วาระแรก
ค่ะ
อืมอืม
เคสนี้เนี่ยพอไม่เห็นชอบมันก็ต้องตกกลับกลับไปย้อนกลับไปที่สภาผู้แทนราษฎรมีเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวันกว่าจะหยิบขึ้นมาพิจารณาอีกทีนึงซึ่งสภาผู้แทนราษฎรสามารถโหวตให้ผ่านได้หลังจากหนึ่งร้อยแปดสิบวันแล้วก็ให้นายกยื่นทูลเกล้าก็ได้
ครับ อ๋อครับ
หรือในกรณีที่เห็นชอบเนี่ยกรณีที่เห็นชอบถ้าผ่านวาระสามเลยเนี่ยก็ขึ้นทูลเกล้าไป
อืมอืม
แต่ถ้าเห็นชอบแล้วปรากฏว่าต้องแก้ไขเนี่ยแก้ไขก็ต้องมี ตั้งกรรมาธิการร่วมถ้าตั้งตั้งกรรมาธิการร่วมแล้วปรากฏว่าเห็นชอบก็ยื่นทูลเกล้าไป
ครับ อืม อืม
แต่ถ้าตั้งกรรมาธิการร่วมไม่เห็นชอบเอ้าก็ต้องส่งกลับมาที่สภาล่างแล้วก็ให้สภาล่างโหวตอยู่ดี
ครับ
ค่ะ
เห็นได้ว่าถ้าเป็นโฟลว์เดิมเนี่ยสุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องมาอยู่ที่สภาล่าง
อืม
รัฐธรรมนูญไทยให้น้ำหนักกับสภาผู้แทนราษฎรสูงมาก
ครับ
แต่วันนี้นายกออกมาบอกว่าสภาผู้แทนราษฎรยินดีที่จะยึดในคำตัดสินของหรือยึดในคำพิจารณาของวุฒิสภานั่นหมายความว่าปิดปิดในเรื่องของสภาล่างแล้วนะอันนี้ผมว่าซอฟต์มากเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยถ้าพิจารณาให้ดีเนี่ยน่าจะเป็นสัญญาณเชิงบวกนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะคุณปิงคะ
อือฮึ
ถ้าหากว่าในสามกรณีออกมาแต่ละกรณีจะมีผลต่อตลาดหุ้นไทยยังไงบ้างคะ
คือโดยโดยรวมเนี่ยนะครับก็เอ่อไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนเนี่ยตอนนี้ก็คือทุกอย่างอยู่ที่วุฒิสภาแล้ว
ครับ
ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่เกี่ยวกับสภาผู้แทนราษฎรนี้เราเข้าใจก่อนนะครับถ้าก่อนที่นายกแถลงเนี่ย
อือฮึ
แม้ว่าเราจะหวังพึ่งพาวุฒิสภาแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องมาลุ้นที่สภาผู้แทนอยู่ดีอ่ะโอเค
ค่ะ
อือฮึ
ตอนนี้ทุกอย่างอยู่ที่วุฒิสภาก็หมายความว่าก็ต้องลุ้นในวันที่สิบเอ็ดนี้เลยถ้าไม่รับจบ
สัปดาห์หน้าอือฮึ
ค่ะ
ถ้าไม่รับจบเลยแต่ถ้ารับก็ต้องมานั่งติดตามกันอยู่ดีว่ารับแล้วจะต้องมีแก้ไขไหมถ้ามีแก้ไขจะแก้ไขกลับเป็นแบบกลางซอยหรือเปล่าถ้ากลับมาเป็นแก้ไขแบบกลางซอยก็โอเคอาจจะมีแรงต่อต้านนิดหน่อยแต่ไม่เยอะเท่าทุกวันนี้แต่
ครับ ครับ
ค่ะ
ถ้ารับแล้วเห็นชอบเท่าที่ สภาผู้แทนราษฎรส่งมาเลยงานนี้ก็เรื่องใหญ่
ค่ะ
ก็ต้องกันต่อแล้วก็ต้องไปลุ้นกันที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
อ่าเป็นขั้นเป็นตอนไปก็อาจจะ
อือฮะ
ครับ
ต้องไปลุ้นกันที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่ใช่
ถ้าวิเคราะห์ในภาพแบบนี้จริงๆ สมมุติว่าถ้าผ่านแล้วไปลุ้นต่อที่ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองไหมคะ
เออคงคงไม่กล้าที่จะไปถึงขนาดนั้นตัวแปรที่จะทำให้เปลี่ยนแปลงการเมืองหรือไม่การเมืองในช่วงระยะสั้นผมว่าน่าจะอยู่ที่ ศาลโลกมากกว่า
ครับ
นะครับ
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าศาลโลกโอเคไม่รับพิจารณาคดีโอเคโอ
อ่าฮะ ครับ
อันนี้
เคตอนนั้น
อันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งแล้ว
อันนี้จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งแล้วแต่
ค่ะ
อืมอืม
ถ้าเป็นเรื่องนี้ผมว่ายังยังคงต้องติดตามช็อตต่อช็อตแล้วก็ดูท่าทีของแต่ละฝ่ายอย่างใกล้ชิดยังยังไม่
ค่ะ
ครับ
สามารถสรุปได้ละ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างนี้นี่คือภาพรวมของหุ้นไทยจะมีทิศทางไงบ้างฮะ
ค่ะ
คือโดยรวมบ่ายนี้เนี่ยอาจจะ drop ลงมาก่อนเพราะคนอาจจะยังสับสนนะครับแล้วก็ยังตีความได้ไม่เยอะแล้วก็ยังไม่ได้มีความเชื่อมั่นต่อวุฒิสภามากนักแต่เชื่อว่าลงไม่เยอะถ้าถ้ามันมีความชัดเจนเช่นตอนนี้มันมีสัญญาณดีจากทางฝั่งของ สมาชิกวุฒิสภาที่เห็นเห็นคัดค้านกับพรบฉบับนี้เนี่ย
ครับ อืม
แน่ๆเลยก็มีกลุ่มสี่สิบสวนะ
ค่ะ
อืม
ครับแล้วกลุ่มสี่สิบสวก็เริ่มบอกว่าเริ่มมีคนเห็นด้วยกับกลุ่มสี่สิบสวเนี่ยก็ประมาณอีกยี่สิบท่านรวมเป็นหกสิบท่าน
ครับ
แล้วตอนนี้กำลังจะมีอีกสามสิบท่านที่คิดว่าไม่เห็นด้วยกับพรบนี้
อืม
รวมๆแล้วก็เก้าสิบท่านเก้าสิบท่านก็เกินกว่ากึ่งหนึ่ง
อืม
ค่ะ
เกินกว่ากึ่งหนึ่งก็คือเกินกว่าเจ็ดสิบห้าเพราะฉะนั้นโดยโดยรวมในสัญญาณตรงนี้เนี่ยถ้ามันมีความชัดเจนในเรื่องของจำนวนสวที่เห็นคัดค้านกับพรบนิรโทษมากเท่าไหร่เนี่ยตรงนี้ก็อาจจะเป็นตัวผลักดันทำให้หุ้นมีการปรับเพิ่มขึ้นได้
ค่ะ
อืม
นะครับ
ก็อาจจะเป็นตัวผลักดันได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราให้น้ำหนักกันจริงๆตอนนี้เรื่องของศาลโลกอันนี้ก็ยังเป็นน้ำหนักที่ต้องจับตาด้วย
ครับ ครับครับ
ค่ะ
ครับ
น้ำหนักจริงๆที่จะกดดันดัชนีนี่น่าจะเป็นตรงส่วนของศาลโลกใช่ไหมคะ
คือคือสัปดาห์นี้เนี่ยก็โอเคเป็นเรื่องการเมืองในประเทศก่อน
ค่ะ
ครับ
นะครับเป็นเรื่องของพรบร่างนิรโทษแต่ว่าพอพ้นจากสัปดาห์นี้ต้นสัปดาห์หน้านี่ทุกเรื่อง
อืม อืมมารวมกันเลยอืม
ทุกเรื่องทุกเรื่องรวมกัน
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นจังหวะที่ดัชนีอาจจะมีการปรับตัวลดลงมาในช่วงจังหวะนี้ ถ้ามองในทิศทางที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนี่อาจจะเป็นจังหวะที่ดีของการตั้งรับหุ้นได้ไหมคะ
คือผมมองว่าตอนนี้ผมไม่ได้ให้รับเพิ่มนะคือให้รอขายวันพุธมากกว่าคือวันพรุ่งนี้
อืม
นะครับหรือวันนี้เป็นควรจะเป็นวันขาย
ครับ
ถ้าสังเกตคือตั้งแต่ที่เราคุยกันมาในรายการทุกวันอังคารเนี่ย
อืม
หุ้นมันขึ้นตลอดเลยนะ
อืมอืมอืม
ทุกวันอังคารมาทีไรหรือได้คนนี้ทีไรหุ้นมันขึ้นตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจับจังหวะตรงนี้ได้คือซื้อวันจันทร์ขายวันอังคารไม่ก็ขายวันพุธดีกว่า
อ่า ครับ อ่าฮะ
นะครับไม่ใช่
อืม
แล้ว
เป็นจังหวะให้รับ
ครับมันก็จะเห็น
นะครับอันนี้คือ
ภาพชัดเจนมากขึ้นใช่ไหมครับเพราะว่าพอสัปดาห์หน้าแล้วโอ้โหปัจจัยลบต่างๆนี่เยอะแยะเต็มไปหมด
นี่คือใน คือคือผมมองว่าตอนนี้การลงทุนแบบ
อ่าฮะ
long term investment เนี่ย
ค่ะ
เอ่อเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อย
อืม
ที่จะเข้าไปจับจังหวะ เอ่อดีที่สุดเนี่ยถ้าจะทำอะไรตอนนี้คือ trading ระยะสั้นไปเก็งกำไรไปตามสถานการณ์โอเคถ้าเกิดใครมีกำลังหรือมีศักยภาพในการชอบ trading trading ไป
ครับ
หรือถ้าเกิดนักลงทุนที่มีหุ้นติดมืออยู่แล้วแล้วเป็นประเภทแบบถือทนถือยาวถือนานเนี่ยก็ไม่มีปัญหาผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างก็ต้องมาดูการเติบโตของทางเศรษฐกิจในประเทศอยู่ดีการเมืองสุดท้ายแล้วมันก็ต้องจบนะครับก็ถือหุ้นไป
อืมอืม
แต่ถ้ายังไม่มีหุ้นอยู่ในมือเลยแล้วเพื่อจะหาจังหวะซื้อดีๆสะสมดีๆเนี่ยผมว่าโอเครอซื้อวันที่มีการปรับตัวลดลงหนักเช่นเมื่อวานเนี่ยซื้อเข้าไปส่วนหนึ่งค่อยๆทยอยซื้อเข้าไปโอเคอันนี้โอเค
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าจะมาไล่เก็งกำไรหรือซื้อเข้าไปตามสถานการณ์เนี่ยเหมาะสำหรับผู้เล่นระยะสั้นมากกว่า
ค่ะ
อืม
นะครับ
แล้วถ้าหากมาวิเคราะห์ดูภาพพฤติกรรมของนักลงทุนต่างชาติตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ผมเรียกได้ว่าเขาเขาค่อนข้างเป็นในเชิงนิ่งแล้วก็ค่อยๆทยอยขายถ้าไม่มั่นใจก็ขายขายนิดนึงแล้วก็
อืม
ค่ะ
ขายไปเรื่อยนะครับคือไม่มีซื้อ
อืมอืม
อืม
ต่างชาติก็ไม่ซื้อตอนนี้
แต่ว่าจะขายหนักๆอีกก็คงไม่มีแล้ว
นะครับ ถ้าขายแบบว่าตุมตามตุ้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 มเนี่ยคิดว่าคงไม่มียกเว้นว่า เราจะมีเรื่องกันแบบว่าหัวล้างข้างแตกกันแล้วก็ปะทะกันรุนแรง
อืมอืม
เออแล้วปัจจัยต่างประเทศช่วงนี้ไม่มีน้ำหนักเลยเหรอคะ การประชุมอีซีบี
ก็ก็พอมีแต่ว่าการประชุม
ค่ะ
อี ซี บี แต่ว่าเท่าที่เซอร์เวย์มาเนี่ยปรากฏว่า อี ซี บี มีแนวโน้มคงอัตราดอกเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
ก็คงไม่ได้เป็นตัวกระตุ้นอะไรมากนะครับ
ตัวเลขเศรษฐกิจ
อ่าแล้ว
ยกเว้นว่าทำเซอร์ไพรส์ลดดอกเบี้ยขึ้นมาก็ก็คือฮา
ค่ะ อ่าค่ะ
เออแล้วปลายสัปดาห์ก็จะมีพวกตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐอันนี้จะมีผลไหมฮะ
อ๋ออันนี้ประกาศไปแล้วอะครับ
อ๋อประกาศไปแล้วด้วยนะฮะ
ค่ะ
ใช่ครับประกาศไปแล้วก็ปรากฏว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรก็ออกมาค่อนข้างย่ำแย่เมื่อเมื่อวันสัปดาห์ก่อนแต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ได้ช่วยอะไรตลาดหุ้นไทยเพราะว่าตลาด
นะฮะ อืม
ค่ะ
หุ้นไทยเราการเมืองล้วนๆตอน
ค่ะ
อืมอืม
นี้
ตอนนี้เรื่องของ คิว อี ก็สลับสับเปลี่ยนกันไป เดี๋ยวคง เดี๋ยวไม่คง อันนี้ก็ไม่มีผลต่อตลาดหุ้นแล้วใช่ไหมคะสำหรับบ้านเรา
ถูกต้องครับคือโดยรวมเนี่ยตอนนี้ตลาดปัจจัยจากต่างประเทศผมว่ามันเริ่มเบาลง
ค่ะ
นะครับแล้วการประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐก็ใกล้จบแล้วเพราะฉะนั้น
อืม
แรงขับเคลื่อนจากดัชนีหุ้นต่างประเทศเนี่ยมันจะมีน้อยลงเรื่อยๆนะครับตอนนี้ทุกอย่างเราพึ่งพาตัวเองการเมืองของเราเอง
ครับ
ค่ะ
อ่า
เหนื่อย
อ่า
อ่า
สั้นๆเลยว่าเหนื่อย
ในในระหว่างนี้ที่คุณประกิตบอกว่าอาจจะเป็นการเข้าซื้อในรูปแบบของ
ค่ะ
trading นะฮะมีมีกลุ่มไหนตัวไหนที่แนะนำไหมฮะในช่วงนี้
ครับ คงคงคงเรียกได้ว่าจริงๆแล้วมันก็สามารถเก็งกำไรได้ทุกๆกลุ่มนะครับหรืออาจจะเล่นเก็งกำไรกลุ่มที่ปรับตัวลงลงมาค่อนข้างหนักก็ได้แต่ว่าถ้าจะปลอดภัยเนี่ยก็เน้นไปทางกลุ่มที่เกี่ยวพันกับ global เป็นเป็นหลักนะครับเพราะว่าตอนนี้ในประเทศมันเหนื่อย
อืม
โดยเฉพาะอย่างเช่นกลุ่มปตท พี ที ปตทสผนะครับปตท จี ซี อย่างเงี้ยนะครับ พี ทีจี
อืม
ซี พวกนี้เนี่ยสามารถเก็งกำไรได้นะครับ
อืม
ค่ะ
หรือจะไปเก็งกำไรตัว Jasmine เหมือนที่มีการปรับลดลงมาหนักเล่น trading ระยะสั้นหรือเก็งกำไรกับสำหรับพวก บี ที เอส หรือปูนใหญ่อย่างเงี้ยอันนี้พวกนี้ทำได้หมดเลยแต่ถ้าเป็นกลุ่มอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวพันการเมืองแล้วมันมีอิทธิพลต่อรายได้ในงวดไตรมาสสี่ถ้าเกิดการเมืองมันร้อนแรงเนี่ยอย่างเช่นกลุ่มท่องเที่ยวผมว่า ระงับระงับไว้ก่อน
อืม
เรากลุ่มท่องเที่ยวเหมาะที่จะเก็บสะสมในยามที่ปรับลดลงมาหนักแล้วหวังว่าปีหน้าจะฟื้นตัวนะครับแต่ถ้าจะเข้าไป
อืม
trading ไม่ควรกับกลุ่มท่องเที่ยวนะครับเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่ามันมีแนวโน้มลงมากกว่าขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นรายกลุ่มไปนะคะ แต่ถ้าหากว่าให้ดูภาพของดัชนีเชิงเทคนิคกันบ้าง ดูกรอบแนวรับแนวต้านตอนนี้เปลี่ยนมุมมองไปจากต้นสัปดาห์ไหมคะ
คือเบื้องต้นเนี่ยคงคงค่อนข้างตะลึงเมื่อวานนะครับที่ดัชนีลงไปต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย จุดค่อนข้างเร็ว
ครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็กลับมายืนเหนือได้อีกแล้วนะครับเพราะนั้นโดยรวมก็ยังเชื่อว่าที่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดเนี่ยน่าจะเป็นแนวรับสำคัญนะครับเหมือนเดิมนะครับส่วนแนวต้านก็คิดว่าสัปดาห์นี้คงไม่ได้ขึ้นไปเกิน
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ
ค่ะช่วง
อืม
แง่ๆ
ค่ะ
แง่ๆเลยนะ
นะครับ
มีคำแนะนำนักลงทุนไหมคะช่วงนี้
ครับ ช่วงนี้ผมมองว่าก็ เอ่อ ต้องระมัดระวังในการลงทุนไว้เป็นอย่างสูงนะครับดีที่สุดก็คือรอทุกอย่างนิ่งแล้วค่อยๆเข้ามาลงทุนเพราะว่าสุดท้ายแล้วตลาดก็พร้อมจะแรลลี่ได้อยู่แล้วถ้าทุกอย่างนิ่ง
อืม
นะครับแต่ถ้าตราบใดก็ตามที่มันยังไม่นิ่งมันจะเป็นแบบนี้แหละคือขึ้นวันลงสองวันนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ครับ
ความเสี่ยงก็คือเราอาจจะเข้าไปแล้วกำไรแป๊บเดียวก็จะพลิกกลับมาเป็นขาดทุนนะครับ
ค่ะ
อืม
นั้นดีสุดก็คงต้องระมัดระวัง
อ่าไม่อยากเหนื่อยก็พักไปก่อนนะคะ
ครับ
ครับใช่
ค่ะวันนี้
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อ่า
ครับครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณประกิต สิริวัฒนเกตุนะคะ มองว่าน่าจะเป็นทิศทางบวกสำหรับดัชนีตลาดหุ้นไทย
อืม
แต่ว่าแนวรับจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะคะ แนวต้านใหญ่ๆอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ จุด จังหวะของดัชนีหุ้นที่อาจจะมีสัญญาณของการขึ้น
อืม
ถ้าหากบ่ายนี้ขึ้นต่อ พรุ่งนี้ขึ้นต่อ เป็นจังหวะของการขาย
ครับ
ส่วนใครจะไปรอรับเนี่ยรอให้มีสัญญาณของการพักฐานของหุ้นอีกเหมือนเมื่อวานนี้
อืม
แต่เมื่อวานนี้คนก็ไม่ค่อยกล้าซื้อกัน
อ่าอ่า
นะ ก็ จะมาซื้อวันนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พอหุ้นมันจะขึ้นจะลงก็อยู่บนดอยกันอีก
อืม
เพราะฉะนั้นต้องปรับกลยุทธ์การลงทุนช่วงนี้หน่อย
ใช่ฮะก็อาจจะต้องเล่นเป็นรอบๆไปนะฮะอย่างที่คุณประกิตบอกนะฮะว่าแล้วก็ต้องไปลงทุนในหุ้นกลุ่มที่อาจจะไม่ได้รับผลกระทบจากการเมืองนะฮะเพราะว่าถ้าบางกลุ่มอย่างเช่นกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ได้รับผลกระทบไปเต็มๆอันนี้ไม่น่าลงทุนนะฮะกลุ่มที่น่าลงทุนก็อาจจะเป็นกลุ่มเครือปตททั้งหลายปตทสผปตท
ค่ะ
จี ซี นะฮะหรือว่าอาจจะเป็นจัสมินที่อาจจะกินกำไรเพราะว่าหลังจากที่ลดลงไปค่อนข้างเยอะแล้วตอนนี้ฟื้นกลับมาได้แล้วนะ
ค่ะ อืม แต่ตัวจัสมินต้องย้ำว่าเก็งกำไรก่อน เพราะว่ายังไม่เห็นผลกระทบที่เกิดขึ้น
อืมอืม
แต่ว่ากลุ่มที่น่าจะลงทุนน่าจะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับต่างประเทศเป็นหลัก
ครับ
global play นะคะ
อืมอืม ครับ
ส่วน domestic play ตอนนี้ก็หยุดไปก่อนนะคะ
อ่า
เดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพักกันก่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตาม เอส เอ็ม อี เล็กคิดใหญ่กันค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ